ภาพที่ต้องบอกว่าน่าประทับใจแฟนบอลทีมไหนเห็นก็คงจะ รู้สึกแบบเออคิดว่ามัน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 จบแบบนี้ก็คือดีอะเรื่องของคุณพ่อของดิอาซนั่นเองนะคะเมื่อวานนี้เขามีการปล่อยภาพมาค่ะว่าดิอาซก็ได้เดินทางกลับไปที่บ้านเกิดที่โคลอมเบียนะแล้วก็ หลังจากที่คุณพ่อเนี่ยโดนลักพาตัวไปโดยกลุ่ม อี แอล เอ็น เนี่ยสิบสองวันตอนนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยช่วยเหลือกลับมาได้เต็มที่แล้วแล้วก็ดิอาซเองก็เดินทางไปร่วมทีมชาติโคลอมเบียเพื่อเตรียมสู้ศึกฟุตบอลโลก
โอ้ยาวนานมาก ครับ
สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนั่นแหละนะแล้วก็ทางสมาคมเขาก็เลยมีคลิปนี้ปล่อยออกมานะคะว่าเป็นการที่กลับไปเจอกันคือคุณพ่อกอดหลานสาวก่อนเลยเพิ่งผ่านวันเกิดหลานมาด้วยนะรู้สึกแล้วคือแบบ
สงสารเนาะ
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะคะคือสวมกอดกันแล้วก็แบบเหมือนร้องไห้อ่ะมันเป็นคือเราเอาใจช่วยมาตลอดเนาะเห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าแบบตื้นตันใจแล้วคิดดูความรู้สึกของดิอาซอะกับตอนนั้นที่เขาจะวันเกิดลูกแล้วบอกว่าสิ่งสำคัญคืออยากขอให้คุณขอให้คุณปู่กลับมาอย่างปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเนี่ยก็เป็นภาพที่หูเห็นแล้วก็
อืม คือสิบสองวันนั้นน่ะเขาไม่รู้เลยนะว่าเขาจะเจอครอบครัววันไหนอะไรเออ
ดีใจอะที่มาจบแบบเนี้ย ใช่ว่าคุณพ่อเป็นยังไง นะคะส่วนทางด้านของคุณพ่อเนี่ยทางด้านของหลุยส์มานูเอลดิอาซเนี่ยหรือว่าดิอาซเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าคือเขาต้องทนทุกข์อย่างมากใน
ครับ
สิบสอง วันที่ผ่านมาคือถูกควบคุมตัวจากกลุ่ม อี แอล เอ็น แต่กลุ่มก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเขานะแต่ก็คือต้องเดินทางไปกับกลุ่มอะ
สรุปไปไหนอะ
นั่ง ก็คือเขาก็พาเล่ร่อนไปเรื่อยอยู่ตามขอบตะเข็บอย่างนั้นอะแล้วก็คือนั่งอยู่บนม้าฝนตกก็ต้องตากฝน
โหพระเจ้า นั่งอยู่บนม้า
ใช่ก็คือขี่ม้าไปกับเขา
เหรอ
เออแล้วก็คืออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสิบสองวันพเนจรไปเรื่อยๆแล้วก็คือแบบผ่านหุบเขาที่ยากลำบากฝนตกแทบไม่ได้นอนเลยแล้วก็เขาบอกเลยเขาไม่อยากให้ใครเนี่ยมาตกอยู่ในสภาพเดียวกับกับเขานะคะคุณพ่อบอกเองเลยว่าอยากให้แบบ
อืม
ให้เอ่อเปลี่ยนจากอาวุธเป็นหนังสือปากกาคือเพื่อพัฒนาประเทศนี้ให้มันดีขึ้นน่ะไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะคะแต่ก็
แล้วสรุปไอ้กลุ่มกลุ่มนี้ที่มาบอกที่เขาบอกว่ามีตำรวจจับเป็นจริงไหม จับ
อันนั้นเหมือนโดนแบบเหมือนจ้างอ่ะคนที่โดนจ้างอ่ะ
หมายหมายความว่าไง
หมายถึงว่ากลุ่มคือตอนนี้เห็นที่เขาจับสี่คนใช่ป่ะ
เออเออมีสี่คน
กำลังงงเหมือนกันเพราะตามข่าวเขาไม่ได้บอกกลุ่มนี้เป็นคนสี่คนนี้เป็นคนของ อี แอล เอ็น หรืออะไรแต่เหมือนอาจจะถูกว่าจ้างมา
อืม
นึกออกปะ
อ๋อหมายถึงว่ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งจ้างพวกเนี้ย
เหมือนแบบจ้างมือปืนอ่ะ
อ๋อ
อ่านึกออกใช่ไหมประมาณนั้นอ่ะแล้วก็เลยเหมือนเขาจับกลุ่มไอ้สี่คนนี้ได้แต่สาวไปไม่ถึงว่าเพราะกลุ่มนี้ อี แอล เอ็น เขากระจายอยู่เขาไม่ใช่กบฏหรืออะไรเนี่ยเขาเป็นกลุ่มแบ่งแยกดินแดน เราเราคือใช้คำว่ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนแล้วก็มีคนสมาชิกอยู่ประมาณ
อืม
สองพันห้าร้อย คนกระจายอยู่ทั่วไปเพราะฉะนั้นเอาจริงๆตอนที่ โดนจับอ่ะเขาบอกว่าหัวหน้ากลุ่มที่เป็นเหมือนเฮดใหญ่อ่ะ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบเฮ้ยมันมีเหมือนอารมณ์ลูกน้องทำเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเป้าหมายเขาอันนี้คิดอันนี้เราคิดเองนะในมุมของคนดูนะเหมือนเขาต้องการปักป้าย
อืม อืม
อี แอล เอ็น เนี่ย ไว้บนแผนที่โลกแล้วบอกว่าเฮ้ยมีกลุ่มนี้อยู่นะ
อ๋อ สร้างชื่อ
เออมันออกข่าวไปมันแบบมีกลุ่มนี้อยู่
อ่าประมาณนั้น แล้วมีสรุปมีการเปิดเผยไหมว่าการมีการจ่ายตังค์หรือยังไง
ไม่มีคุณพ่อบอกว่าการการที่ถูกปล่อยตัวมาไม่ได้มีการใช้เงินแลกแต่อย่างใดแล้วก็ทางกลุ่ม อี แอล เอ็น ก็ไม่ได้เรียกร้องทรัพย์สินหรือว่าเงินทองใดๆเออนึกออกปะเพราะเราแอบรู้สึกว่าการให้ข่าวมันออกแนวถ้อยทีถ้อยอาศัยเหมือนกันนะคือคือนึกออกปะป๊อปเป็นเป็นแบบ
เอาอ๋อเหรอ
เราก็รู้สึกว่า โดนจับไปแล้วทำไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องออกมาแบบโหกลุ่มนี้โหดร้ายทารุณนู่นนี่นั่นแต่เหมือนเขาจับไปแล้วก็
อืม
เพื่อเออเขาเรียกอะไรอ่ะให้มันมีชื่ออ่ะเออ
โปรโมท โปรโมทแก๊งของตัวเอง
มันมีชื่ออ่ะขึ้นมา
โอ้ดิอาร์ตนี่ก็สุดยอดจริงเนาะ
อืม หรือเอาจริงๆอันนี้ถามคุณผู้ชมนะหรือจริงๆมันมีรับลวงพรางกว่านั้นในเรื่องของการดิวกัน
ใจแข็งแข็ง เดายากเลยอันนี้ไม่รู้เลย
เดายากเลยนะถูกป่ะเพราะว่าเออ
ถ้าคือถ้าเป็นการเมืองนี่การเมืองใครการเมืองมันเลยนะแต่ละประเทศนี่มันแตกต่างกัน
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิใช่ ใช่เพราะว่ากลุ่มนี้เขาจะอยู่ตามขอบขอบระหว่างโคลัมเบียกับเวเนซุเอลา
มากๆอ๋อ
ตอนแรกเขาเลยเหมือนมีตามไปไงว่าเฮ้ยข้ามไปฝั่งเวเนซุเอลาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย